ก็เป็นโครงการที่นะฝึกการเรียนภาษาของเด็กนักเรียนนะครับโรงเรียนอนุบาลนะครับ เพื่อที่จะให้เด็กเขามีทักษะในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นโครงการหนึ่งที่ทางนายกเองนะครับ ก็มีนโยบายที่จะให้เด็กนะครับมีความรู้ด้านวิชาการด้วยด้านภาษาด้วยนอกจากฝึกนิสัยแล้วนะครับ พฤติกรรมแล้วนะครับ ก็ทางวิชาการเราก็คงเน้นนะส่งเสริมต่างๆครับดังนั้นโรงเรียนของเราถือว่าเป็นโรงเรียน international นะครับเพราะมีการสอนภาษาอังกฤษเด็กๆ ตั้งแต่ตอนนี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับจะเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวนะครับที่ไม่ งบประมาณน้อยนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะหาครูจากต่างประเทศมาสอนให้กับพวกเราทุกคนได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่ามาไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนมาเรียนที่โรงเรียนอบตคลองสามนะครับ เรามีทั้งด้านวิชาการ เรามีด้านทั้งคุณธรรมและศีลธรรม เรามีทุกอย่างครบนะครับ ถ้าเราจบจากนี้ไปแล้วนะครับ เด็กของท่านลูกของท่านก็จะเป็นคนดีของสังคมของประเทศชาติสืบไปครับ นะพร้อมกันนะ Where are you from? Oh, Thailand.
This one, milk. Ma, ma. Okay.
Nice.
Nest. Very good. Okay, what about this group? Letter N. Nap. Nest. Knife. Nest. Very good. What about you? Letter N. Okay. And you?